สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ผมก็อยู่ที่วัดนะครับ
Okay.
ที่แรกผมคิดว่าคลิปนี้จะไม่ได้ถ่ายนะครับ ผมคิดว่าจะมองไม่เห็น คือว่าพรุ่งนี้ก็เป็นวันออกพรรษานะครับ วันนี้เขาเรียกว่าไต้ประทีปนะครับ ไต้ประทีปกันวันนี้ ตอนนี้ก็เวลา 3 ทุ่ม 3 ทุ่มจะ 4 ทุ่มแล้วนะครับ มาคนเดียวนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็คือที่เรามาไต้ประทีปนะครับ หรือเขาเอิ้นว่าห้างนะครับ ฮ้าน เป็นฮ้านนะครับ ฮ้านที่เอามาไต้ประทีปนะครับ คืออันนี้ผมอยู่วัดนะครับ มาคนเดียวนะครับ จะ 4 ทุ่มแล้วนะครับ ผมขอเตรียมเทียนเตรียมธูปแป๊บหนึ่งนะครับ ว่า โอ้ จักสิย้านไผก่อนนะ จุดธูปนะครับ อย่าลืมนะครับ อย่าลืมถอดรองเท้า ผมอาจจะไม่ได้ถ่ายตอนจุดธูปกับจุดเทียนให้ดูนะครับ เพราะว่าผมไม่มีมือถือนะครับ ไม่มีมือถือคือไม่มีมือถือโทรศัพท์นะครับ ไม่ใช่ไม่มีมือถือธูปถือเทียนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ ตอนนี้ผมก็ได้จุดธูปจุดเทียนแล้วก็วางดอกไม้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ อันนี้คือผมอยู่วัดนอกนะครับ วัดนอกคือวัดป่าก็คือ หรือเรียกว่าชื่อว่าวัดป่ารุโณทัยนะครับ โอ้ บรรยากาศมันได้มากอะ คือ เฮ้ย มึงอะ น่ากลัว ข้างหลังนี้ก็คือเป็นต้นยางไปหมดเลยนะครับ ตอนนี้ต่อไปผมก็จะไปวัดข้างในนะครับ วัดศรีบุญเรืองก็คือวัดในนั่นเองนะครับ เมื่อกี้ผมเพิ่งจะอธิษฐานไปว่า เอ้ย ไม่พูดดีกว่าครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันอีกวัดข้างในครับ ไปครับ ผมมาถึงวัดข้างในแล้วครับ แบบมืดนะ แนมบ่เห็นเลย แล้วก็บ่มีไฟพร้อม ประเด็นคือพระจันทร์สวยมาก ผมไม่รู้ว่าจะมองเห็นผมหรือเปล่านะครับ ก็คือ นี่ครับ เห็นบ่ครับ บ่เห็นดอกครับ ผมก็บ่เห็นคือกัน วัดข้างในคือแบบมืดเลยครับ เห็นผมบ่ครับ เห็นลางๆ บ่ อู้ เห็นแต่ตา <laughs> บ่เป็นหยัง เดี๋ยวเปิดกล้องหลังอาจจะเห็นนะครับ นี่ครับ เปิดแฟลชเลย พอเห็นอยู่ครับ อันนี้นะครับ อันตอนนี้ผมอยู่วัดในนะครับ ของวัดในผมบ่มีไฟให้เลยอะ ดีนะเอามีดขีดมา ผมขออนุญาตจุดแป๊บนึงนะครับ ตอนนี้ได้จุดเทียนไว้นะครับ แนมเห็นผมบ่ครับ แนมเห็นบ่ เห็นแต่ตา เอ้า งงอะดี งงอะดี อย่าลืมถอดเกิบ มื้ออื่นก็เป็นวันออกพรรษาแล้ว แล้วก็เป็นวันพระ ทุกคนอย่าลืมไปใส่บาตรกันนะครับ 1 ปีมีหนเดียว เราต้องไปใส่บาตรกันเด้ เดี๋ยว บ่มีหม่องวางกล้อง ว่าวางกล้องไว้ไสได้วะ เบิ่งก่อนนะครับ วางกล้องได้บ่ วาง เฮ้ย วางกล้องได้บ่ วางกล้องได้บ่ เฮ้ย วางกล้องได้ โอเค ไว้แค่ สุดท้ายผมก็หาหม่องวางกล้องได้แล้วครับ อาจจะเห็นผมพอลางๆ ก็นั่นนะครับ ตามนั้นนะครับ มันเห็นได้ส่ำนี้นะครับ จุดธูปก่อนครับ อยาก จุดธูปนะครับ จุดธูปแล้วก็จุดเทียน จุดธูปแล้วก็จุดเทียน เทียนก็มาเป็นคู่ เพราะว่า เกิดมาชาติหน้าเราก็จั่งสิมีคู่ แต่ชาตินี้โสดไปก่อน อธิษฐานนะครับ เออ อุ๊ย น้ำเทียนมันหยดใส่มือแหม อุ้ย หมาตกใจเบิด ตั้งได้แล้ว ต่อไปดอกไม้ วางดอกไม้ วางธูป โอเคครับ ตอนนี้ก็แล้วแล้ว หว่างหั้นนี้ผมอธิษฐานว่า ขอให้คนเก่ากลับมา <laughs> เอ้า ไม้ขีดล่ะ ไม้ขีดล่ะ เอาไม้ขีดไปถิ่มไสนี่ เดี๋ยวเด้อ เฮ้ย เอาไม้ขีดไปถิ่มไสนี่ อ๋อ เจอแล้ว เดี๋ยวผมอยากเบิ่งอันบริเวณวัดนะครับ บริเวณวัดใน นี่ก็คือบริเวณวัดนะครับ มันแนมหยังบ่ค่อยเห็นดอกครับ เพราะว่ามันมืดแล้ว ตอนนี้ก็ 4 ทุ่มแล้วนะครับ ตอนผมมานี่ก็ 4 ทุ่มแล้ว แนมเห็นแต่เทียน คลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละครับ มาถ่ายเล่นๆ ซื่อๆ ครับ บ่ได้มาถ่ายแบบจริงจัง เพราะว่าบ่มีคลิปตัดนะครับ บ่มีคลิปตัดก็เลยมาถ่าย โอ้ย แนมเห็นบ่ แนมเห็นหน้าคนเว้าบ่ แนมบ่เห็น บ่เห็น บ่เห็นหน้าคนเว้า อย่าลืมนะครับ มื้ออื่นก็เป็นวันพระแล้ว อย่าลืมพากันไปใส่บาตรทำบุญกันนะครับ อย่าลืมอธิษฐานให้เจ้าของมีความสุขแต่ละมื้อครับ ใช้ชีวิตให้มีความสุข แล้วก็จะปีใหม่แล้วก็ให้ทุกคนมีความสุขนะครับ มีความสุขในการใช้ชีวิตนะครับ ไผที่กำลังท้อหรือว่าบ่มีกำลังใจในการใช้ชีวิต ก็ผมเป็นกำลังใจให้นะครับ บ๊ายบายครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ กดไลค์นำ โอ้ย กดไลค์นำ บ่แม่นกดดิสไลค์ บ๊ายบาย บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย